หลังจากที่เราอาบน้ำทำความสะอาดผิวหน้าล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาลงในส่วนของขั้นตอนนะคะการใช้ครีมเบเลซ่านะคะถ้าสำหรับคนไหนนะคะที่มีปัญหาผิวหน้าเหมือนมะยมนะพอหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วอ่ะมันทำให้ผิวเราแห้งใช่ไหมคะมะยมก็จะใช้น้ำนะคะหรือว่าฟอกกี้นะคะเอาน้ำพรมก่อนนะคะให้มันเกิดความชุ่มชื่นนะคะเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนเบเลซ่านะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ก็บีบครีมใส่ฝ่ามือนะคะเนี่ยค่ะ อ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะถูนะคะเนี่ยค่ะบริเวณที่มีปัญหานะคะริ้วรอยนะคะเนี่ยค่ะนวดไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็บริเวณที่มีฝ้ากระนะคะโดยเฉพาะสาวๆที่จะมีฝ้ากระตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะเนี่ยค่ะก็นวดขึ้นเลยนะคะถ้ามีปัญหาตีนการิ้วรอยร่องแก้มนะคะเนี่ยค่ะก็นวดขึ้นเลยนะคะบริเวณนี้นะคะ ค่ะ อืม สำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาผิวหน้ากว้างหน้าใหญ่นะคะก็จะเปลืองหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพื่อผลลัพธ์นะคะที่มันโอเคที่มันชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะ อ่าเนี่ยค่ะคือตัวเซรั่มเขาอะค่ะจะซึมเร็วมากนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ค่ะ ตัวครีมนะคะจะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะบีบออกมาค่ะตัวครีมก็จะออกมาแบบนี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ถูวนวอร์มครีมบนฝ่ามือนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ ได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็เพิ่มช่วยความกระจ่างใสบนใบหน้าของเรานะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็บริเวณลำคอนะคะที่มันเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้ได้ค่ะนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเป็นในส่วนของสเปรย์กันแดดนะคะช่วยล็อกความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของลดรังสี ยู วี จากแสงแดดแล้วก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมแล้วก็หน้าจอมือถือด้วยนะคะจะฉีดก่อนที่จะทาเซรั่มหรือจะฉีดหลังจากที่เราแต่งหน้าก็ได้นะคะแต่ว่าของมะยมก็คือจะสามขั้นตอนนี้ก็คือใช้ต่อกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอให้แห้งนะคะแต่สำหรับสาวๆนะคะคนไหนนะคะที่มีปัญหาผิวมันอยู่แล้วก็อาจจะไม่รู้สึกนะแต่ถ้าเกิดว่าผิวแห้งเหมือนมะยมอย่างเงี้ยค่ะเราถ้าเกิดว่าผิวหน้ามันไม่แข็งแรงเนาะมันมันผ่านแบบว่าเคาน์เตอร์คลินิกหรือว่าตัวครีมอื่นๆที่มีสารสเตียรอยด์มาบ้างเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอะพอเวลาที่ฉีดสเปรย์เข้าไปอะค่ะมันจะรู้สึกว่าผิวหน้ามันมันจะแบบว่าแสบๆหรือว่ามีอาการคันยิบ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 อย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าเอ่อบางทีอะไอตัวเซรั่มแล้วก็ตัวสเปรย์อย่างเงี้ยค่ะมันเข้าไปทำงานใต้ผิวหนังชั้นลึกอยู่แล้วแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีอาการแสบๆอย่างเงี้ยค่ะให้เปิดพัดลมนะคะเวลาที่ที่ฉีดเนี่ยค่ะให้เปิดพัดลมก็ได้ หรือห้องนอนใครอย่างเงี้ยค่ะมีแอร์ใช่ไหมคะก็จะเอาหน้าค่ะไปทู่กับแอร์แอร์ค่ะมันก็ทำให้ตัวไอตัวสเปรย์อย่างเงี้ยค่ะซึมเร็วแล้วก็ไม่มีอาการแบบแสบร้อนนะคะสำหรับคนที่ที่มีอาการแสบร้อนนะคะก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะแล้วก็ทาครีมนะคะ Beleza สม่ำเสมอนะคะจะทำให้ปัญหาผิวหน้านะคะร่องแก้มริ้วรอยถุงใต้ตาตีนกานะคะร่องหน้าผากนะคะหรือฝ้ากระนะคะมันจางลงนะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระที่มันเป็นก้อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องใช้เวลานะคะก็เซตหนึ่งอ่ะมันจะใช้อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นฝ้าก้อนๆนะก็ประมาณสามเดือนนะคะก็จะเริ่มฝ้าค่ะมันจะเริ่มจางนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากหายอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้ใช้ตลอดเพราะว่าคือเราต้องบำรุงรักษาผิวหน้าเราอยู่แล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือสงสัยนะคะก็สามารถที่จะส่งนะคะข้อความนะคะเข้ามาใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ